ข่าวด่วนครับทุกคน น้องลูกตาล ลูกสาวพ่อคำมอด ขอบคุณพี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ขอบคุณ เอฟ ซี พี่อุ๋งอิ๋งนะครับ ที่โอนมาลัยน้ำใจมาให้ซื้อ เค เอฟ ซี ให้กับน้องนั่นเองครับ
ขอบคุณ เอฟ ซี พี่อุ๋งอิ๋งค่ะ ที่โอนคะแนนให้น้องลูกตาลค่ะ คือ เค เอฟ ซี ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เรียกได้ว่าวันนี้หลายคนคงได้เห็นบรรยากาศแล้วนะครับทุกคนที่ลูกสาวของพ่อคำมอดเนี่ยอุ้มอิ้มเข้าใจถูกเนาะเป็นลูกสาวพ่อคำมอดเนาะน้องลูกตาลนะครับซึ่งเราบอกว่าวันนี้เนี่ยโอ้โหขอบคุณพี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี พี่อุ๋งอิ๋งนะที่ได้มีการมอบมาลัยให้กับน้องนะครับได้ทาน เค เอฟ ซี นั่นเองครับทุกคนอย่างอร่อยอร่อยกันเลยทีเดียวนะครับวันนี้และหนึ่งสิ่งเลยที่อยากให้ทุกคนไปติดตามกันนะครับนั่นก็คือตอนนี้นะครับลูกสาวของพ่อคำมอดเนี่ยได้มีการเปิดช่องนะครับน่าจะเป็นทางด้านนะชูเนาะเป็นคนสอนให้นั่นเองครับทุกคนชื่อช่องว่าเต้าลูกตาล Channel นะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยโอ้โหเห็นคนที่อยู่เบื้องหลัง อย่างมีความสุขเนี่ย พ่อคำมอดก็สู้อย่างสบายใจนั่นเองครับทุกคนเนาะต้องบอกแบบนี้เลยนะครับว่าอ่าตอนนี้คือโอ้โหบารมีของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเผื่อแผ่แล้วก็ไปแบบไปไกลมากๆครับทุกคนต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยไปถึงแม้กระทั่งครอบครัวนะครับของพ่อคำมอดพรขุนเดชนั่นเองครับทุกคนซึ่งเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ใต้ชายคาของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทุกคนและทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็มียูทูบเบอร์นะครับที่รักองค์กรสาวน้อยรักน้องอุ๋งอิ๋งอย่างน้าชูเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือครับทุกคนเข้าไปไลฟ์นะครับแล้วก็ให้แฟนคลับ เอฟ ซี เนี่ยได้ชมว่าตอนนี้นะครับภรรยาของคุณของพ่อคำมอดเนี่ยก็ไม่ได้สบายนะนะครับซึ่งเขาเนี่ยต้องหาเงินนะครับเพื่อที่จะมาใช้หนี้โหเห็นทางด้านหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยลงคลิปวิดีโอเอาไว้นะครับว่า หาเงินใช้หนี้เนี่ยหลักล้านกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนแล้วทุกวันนี้ครับทุกคนแฟนคลับ เอฟ ซี เนี่ยก็มอบรางวัลน้ำใจนะครับให้กับพ่อคำมอดเนี่ยทุกๆคืนกันเลยทีเดียวนะครับเนาะด้วยความสงสารด้วยความที่มาสู้ชีวิตเพื่อครอบครัวนั่นเองครับจะมีวินาทีหนึ่งครับทุกคนที่ทางด้าน คุณเตยเนาะซึ่งเป็นภรรยาของพ่อคำมอดน่ะได้มีการเล่าให้เราพวกพวกเราได้ฟังว่าคืนหนึ่งเลยครับทุกคนพ่อคำมอดพรขุนเดชเนี่ยอยู่ดีๆก็ขับรถนะครับออกไปจากบ้านกลางดึกนะครับทุกคนซึ่งไปดูหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองแล้วก็คุณเตยนะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นภรรยาของพ่อคำมอดเนี่ยก็ได้เล่านะครับให้พวกเราฟังว่าเป็น เอฟ ซี ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเหมือนกันทำไมไม่ชวนหน่อยใช่ไหมครับทุกคนทำไมไม่ชวนบ้างอะไรแบบนี้ครับทุกคนซึ่งพ่อคำมอดเนี่ยก็เหมือนกับไปแล้วก็ไปหลังฮ้านแล้วก็ไปคุยกับบอสโจนะครับเหมือนไปออดิชั่นนั่นแหละครับทุกคนเหมือนกับหาวิถีทางที่จะกลับคืนไปสู่วงการบันเทิงแล้วก็มาช่วยเหลือครอบครัวของตัวเองนั่นเองครับทุกคนแล้วก็ภรรยาของ พ่อคำมอดเนี่ยก็ไม่ได้แบบว่าอยู่บ้านเฉยๆนะครับนี่เขาก็พอมีทุนปุ๊บนะครับจาก เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยได้โอนมาลัยไปช่วยนะครับเขาก็เปิดเป็นร้านกาแฟเล็กๆในหมู่บ้านนะครับแล้วตอนนี้ชีวิตความเป็นอยู่ก็ดีขึ้นนะครับเนี่ยลูกสาวก็คือได้ทาน เค เอฟ ซี นะครับเพราะ เอฟ ซี อ่าแฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับได้มีการโอนเงินนะครับไปช่วยเหลือนั่นเองครับทุกคนเนาะอันนี้ก็คือเป็นเป็นภาพประทับใจ แล้วก็เหมือนกับว่าทางด้านของอ่าภรรยาของพ่อคำมอดเนี่ยเขาก็มีวิชาในการทำชงกาแฟหรือว่าขายของขายน้ำอะไรพวกนี้อยู่แล้วนะครับ เนาะก็เป็นเรื่องราวที่นะครับดีใจด้วยแล้วก็น่ารักนะครับทุกคนก็เป็นเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นสิ่งดีๆนะครับที่แฟนคลับ เอฟ ซี เนาะตอบแทนนะครับนะวันนี้เราก็ได้เห็นว่าบรรยากาศ ทางบ้านนะชูเนี่ยนะชูก็ขับรถไปที่บ้านเนาะวันนี้นะครับก็ไปซื้อน้ำอะไรต่างๆแล้วก็ทุกคนต้องบอกแบบนี้ว่าแฟนคลับ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรไปอุดหนุนนะคืออุดหนุนทั้งที่แบบว่าไม่ได้ทานน้ำนะ อุดหนุนแบบ โอนเงินไปอุดหนุนน่ะทั้งที่อยู่ไกลอ่ะก็คือเอาไปแจกใครก็ได้แต่ว่าฉันอยากอุดหนุนน่ะนี่แหละคือ เอฟ ซี พลังเงียบแฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคือเขามีพลังมหาศาลตรงนี้นะครับทุกคนอย่างที่ทุกคนได้เห็นแล้วว่าช่วยแม้กระทั่ง คนในครอบครัวของพ่อคำมอดอ่ะไม่ใช่แค่โอนมาลัยไปช่วยพ่อคำมอดอย่างเดียวนะครับทุกคนนี่นะครับทุกคนมันคืออะไรที่แบบขนลุกมากๆนะครับขนลุกมากๆจริงๆนะครับทุกคนสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะ นะครับเราเราเรารู้สึกว่านี่แหละคือสิ่งที่ ที่อุ๋งอิ๋งอ่ะน้องเขาจะแบบเติบโตไปข้างหน้าเพราะเขาแบบว่าเหมือนกับเขาได้ทำบุญนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับซึ่งติดตามน้องอุ๋งอิ๋งมาจากน้องอุ๋งอิ๋งแบบนี้นะครับทุกคนชอบอุ๋งอิ๋งแล้วก็พอเห็นคนในวงในองค์กรเนี่ยตกทุกข์ได้ยากนะครับเขาก็มาช่วยเหลือ นะครับเขาก็มาช่วยเหลือเลยนะครับยกตัวอย่างเลยกรณีอย่างพี่เอมมี่แม็กซิมอ่ะทุกคนที่พี่เอมมี่เนาะไปขายของ ช่วย คุณแม่แล้วก็เหมือนแกเปิดร้านขายของนะครับ แล้วก็นะครับอ่ะ บอสโจโพสต์อีกแล้วล่าสุดเลยชีวิตผมประวัติวงสาวน้อย จากพ่อแม่ คนตั้งวงมีเงินนะครับ เป็นคนตั้งวงมีเงินจำนวน หนึ่งพันสองร้อย บาท จนพ่อได้เสียชีวิตจบลงจนมาเจอน้องอุ๋งอิ๋งสร้างหนังได้เป็นเรื่องและสุดท้ายมาสร้างภาพยนตร์จริงๆฝ่าร้อนฝ่าหนาวนะครับ ผ่านทุกข์ผ่านสุข มาจนครึ่งคน เห็นหลากหลายความรู้สึก ความเป็นไปกับสิ่งที่เกิดขึ้นโศกเศร้าเคล้าน้ำตาน้ำตาแห่งความ เสียใจน้ำตาของความปลื้มปิติจากวันนั้นจนถึงวันนี้ขอให้ท่านสนับสนุนและทีมงานผมด้วยความ ด้วยคนนะครับกับหนังเรื่องนี้อำนวยว่าแล้วต้องเป็นพี่บอยอุเทน ว่าแล้วต้องเป็นพี่บอยอุเทนนะครับ ผู้กำกับผู้บ่าวไทยบ้านอวสานอินดี้ ฉันว่าแล้วต้องเป็น <laughs> ต้องเป็นพี่บอยอุเทนเป็นผู้กำกับ นะครับ ว่าแล้วพี่บอยอุเทนต้องเป็นผู้กำกับ นะครับ ก็สรุปแล้วเป็นพี่บอยอุเทนเมื่อกี้อุ้มอิ้มตอบคอมเมนต์อยู่นะครับเนาะ สรุปแล้วนะครับ ผู้กำกับภาพยนตร์เนี่ยนั่นก็คือพี่บอยอุเทน ผู้บ่าวไทยบ้านอวสานอินดี้ซึ่ง อุ้มอิ้มได้มีโอกาสเข้าไปร่วม แสดงภาพยนตร์ด้วยนะครับ ต้องบอกแบบนี้เลยนะครับ ก็โหยินดีด้วยกับพี่บอยอุเทนนะครับ ยินดีด้วยจริงๆนะครับ ยินดีกับพี่บอยนะ นะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับเนาะใครที่อยากจะสนับสนุนนะครับทางด้านน้องลูกตาลนะครับ ตอนนี้ไปกด Subscribe ได้ที่ลูกตาล Channel นะครับ แล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับเนาะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ ฝากทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะครับ เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับ รักทุกคนนะครับ